สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวแขกนี่นะ ตอนเช้าบ่าวแขกไปงานดองบ่าวโทน ในบันคืมนี่แหละพี่น้อง กำลังสิไปเนาะ ไปเบิ่งนำกันอยู่งาน ตอนแห่เขยพี่น้อง กำลังเขยกำลังสิไปพี่น้อง กำลังสิเคลื่อนโตออกพี่น้องไป ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ ไปเบิ่งนำกันอยู่งานงาน เจ้าสาว คนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ทั้งเสื้อทั้งหมอน พอทารอดไปกับฟ้า เคยก็รอดเด้อ เคยเด้อพี่น้อง เคยเคย ยังไก่เติบพี่น้องเพื่อสิฮอด มื้อนี้พระทารอดนะม่วนสันสิม่วน เคยเพิ่นก็ล่อขนาดพี่น้อง
ไอ้คนหัวตาย
ฮอดเครื่องทางแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดเงินเจ้าสาวแล้วบัดนี้ ขบวนคึกคืนพี่น้อง ม่วนเด้อพี่น้องเด้อขบวนขันหมากนี่บ่ธรรมดา <laughs> มีผู้มารอถ่ายอยู่หน้าบ้านแล้วพี่น้อง ยาวยาวยาว ฮอดแล้วเด้อเฮือนเจ้าสาวพันพี่น้อง ใกล้แล้วสิเข้าประตูหน้าบ้าน โอ้ยแต่คนงามๆฮอดแน่ โอ้ยคอดบ่เป็นนะดิพี่น้อง อันเป็นน่ะจักสิซ้ำได้ เจซีมือว่ามือลัดเลยพี่น้อง โพดว่าผู้ลาดประตูเงินประตูทองกับเจซีเด้องามกับเด้อ แล้วก็หมู่เพิ่นเจจอม อ้าวกินเหล้าขาวซื่อๆบ่
ท่านบอกกินแล้วบ่ให้ได้ค่ะเอาไปหมดปึกเลย ด้านน้ำเดียวไปแบ่งรถ
นี่คือด้านแรกเด้อพี่น้องเด้อ ด้านเหล่าขาวเป็นวะ
เอาซองไปห้าหมื่น ให้สองซอง ห้าหมื่นแจกห้าหมื่นเลย
โอ้ย เพลงเลยก็เดี๋ยวดับเดี๋ยวมอด
การจะเกิน
ฮะ คือด้านเด็กพี่น้อง เด็กๆกับลัดด้าน มีหลายประตูเงินประตูทอง
หลายด้าน
เออ
คือปกติยำไม่ได้
งานใหญ่โตมโหฬารพี่น้อง เจสี สีมาโพสตีนกระบ้าวเนาะพี่น้อง ประเพณีของลาวเฮาเนาะ ก็เป็น เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันในบ้านเดียวกันเนาะ ครั้งแรกแต่งงานของบ่าวโทน อายุเพิ่นก็สี่สิบปลายนิดๆ จูงขึ้นห้องหอเนาะ เข้าห้องฮอแล้วพี่น้อง พากันปั่นซองกันสนั่นระบาดนี่ประตูเงินประตูทอง อืม เอาห้องฮอก่อนเนาะ เจ้าสาวเจ้าบ่าว
หัวเที่ยงหัวเที่ยง
สิมีการป้อนไข่เนาะพี่น้อง เบิ่งน้ำกัน
เอาเข้ามาลดเครื่องนะ
บ่าวโทนสาวปง
เอามอนเข้ามา แล้วเออ
ป้อนไข่เป็นพี่น้อง
เช้า
ป้อนไข่คู่บ่าวสาวเนาะ
ยังยังยังเลยชี้ตั้งชื่อแม่บอกกันเลย
นักนี่
มีเจียวมีไข่มีน้ำตาล
อยากเงียงไรเออตั้งตั้ง อืม ตั้งตั้ง
มาได้ไหมมาทายนะ
อารมณ์วันนี้
โอ้ยหอดแล้วกับป้อนเขาแล้วกับทายหุบสักก้อน
ห่อนเลย
ห่อนก็อดเลย
ได้ไหม ได้เลย
เอามาเอามา
ไอ้มดอะไรกินแค่ไหนวะ
เฮ้ยมุนโตได้นี่เฮ้ย
มามาผูก
มุนมาแต่เพื่อนนะ
อันนี้คือนางหน้าเจ้าบ่าวนะคะ นี่คือนางหน้าเจ้าบ่าว อันนี้ก็ผู้ถือไส้นะคะ เอาคำยังไง
นายไส้คนพี่น้อง
ถึงแล้ว
จำไม่ได้ยัง อร่อย
อร่อยมากว่ะ
คำโตโต
เอาน้ำรองไข่บันพี่น้อง
แซ่บยกอร่อยดี โอ้เค็มๆอร่อยดี บ่ไหว
ยังยังมาทันได้ยังมาทันได้จักยกอยู่บ่ไหวเลย
บ่ไหวทันทีบ่ไหวบ่
แค้นว่าแค้นใคร บ่มีการหอมกงหอมแก้มยังบอก
โอ้ย
คือบ่ทันได้ถ่าย
หอมออกสื่อนี่ด้วย
เออ
หอมออกสื่อ แต่เก่าเนาะมีผู้อู่ผู้อีบได้เนาะทางเรือนทางซาน
เสียงเจซีพี่น้อง
ไอ้ทำนี่
ไอ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมแก้ม
เกินใครมาลงพี่น้องนะ เก็บภาพบรรยากาศในเจ้าสาวนะพี่น้องจะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เจซีนะคะคู่สมรสใหม่ด้วยนะคะบ่าวโทนยัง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 กับสาวปูนะคะยังยังนะคะ
บ่าวโทนสาวปง
เป็นฟังเป็นฟ้าเป็นเป็นครัวได้บันนี้เด้อมีคำที่สองบอกมีมีคำสามบอก
บ้าน ป้อนจักเทื่อซองบอกหรือสาม
สิจังติดตามไปบ้านเจอำมาลานั่นเองนะคะเสร็จจากงานนี้แหละกันได้
มาถามกัน
เอาคำที่สามอีกพี่น้องเพิ่นว่า มันก็ได้คำที่สองแล้วก็คำที่สามบัดนี้ หอมแก้มน่ะกว่าจะบ้าวหอมแก้มเจ้าสาวให้เบิ่งแน่
เอาขึ้นไปแน่
เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวให้แน่
ยอดเขาได้แล้ว เขาไปกันหอมมาแล้วก็จะหอมเอา
มื้อแลงบ่จังสิหอมเจ้าบ่าวเพิ่นว่า
บ่ได้
เออ
ถ้าอายุเดียวนี้นะ
หอมออกซื่อแน่บ่ทันได้มีสากหอมแก้มนี่นะ
ดอก
เจ้าบ่าวเพิ่นก็เล่นโตขนาด
ได้ดังได้หันทีหลัง
เอาไหมหอมได้สิ
ขอให้เพิ่น ฮักกันนานๆตลอดไป
บ่ได้บ่อยออก
เนาะ หอมเบิ่งเด้อเทื่อนึง เอาเจ้าบ่าวนั่นเล่นโตก็ดอกพี่น้อง
บาท
หอมในบาทนึง
โอ้ยเห็นคอตกแต่เชะ
มันยังหนักเลย
นักท้องพี่น้องเมี่ยงทางนึง
ห่วย
มันนะ ไม่ห่อนเลยนะ เลือดแต่ก็แตกได้เลย โอ้ยวะสั้นเสียออกย้อนออกวะ
ออกมา สู่ควันอยู่นอกเนาะ พี่น้อง ควันตะกี้อยู่ห้องหอ เงินก็ยังห้องพักเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือ โมเมนต์ไหน <laughs> คือการเงินขึ้นค่าดองเนาะพี่น้องมันโพกไว้อยู่
ไหนแนะนำ แนะนำเลย
นายใส่สิมาเอา เงินค่าดองมานับ ย่อคันเงินค่าดองใส่เจ้าโคตรเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าโคตรใหญ่เพิ่นพี่น้อง
เสียงเสียงก็ว่ามอบเลยนะ
เพิ่นนับเบิ่งเงินค่าดองเนาะพี่น้องว่ามีเท่าใดมาลุ้นนำกัน ขึ้นจักหมื่นมัน ขึ้นสามหมื่นพี่น้อง สามหมื่นบาท นำกบที่ไหนใส่สิได้ตื่มใส่ ครบบ่ ครบเพิ่นว่าพี่น้อง พกไว้คือเก่ามัน มีทองอีกพี่น้อง ทองหนึ่งบาท เพิ่นสิ คล้องใส่คอให้ เจ้าสาวเนาะหนึ่งบาท เงินสามหมื่นกับทองหนึ่งบาท นี่คือพามไซเนาะ ถ้ามีแต่งงานต้องมีตูบน้อยแบบนี้พี่น้องประเพณีลาว อยู่บ้านเจ้าสาว พี่น้องขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแขกเด้อขอขอบใจ ไป